กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านกันด้วยนะทุกคนก็ <laughs> ก็อยู่ช่อง Boom New เอ็กซ์ ไอ แล้วซึ่งซึ่งวันนี้ลิ้นพันไปหน่อยก็ก็ได้คนผมก็ได้ถอดอ่า ถอดชุดสีเครื่องออกไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกก็มาอัปเดตจักรยานติดเครื่องนะทุกคนก็เดี๋ยวให้ดูทรงกันดีกว่า ก็เดี๋ยวผมให้ดูทรงนะทุกคน นี่ทรงก็มันจะ มันจะดูแบบเบาๆไปหน่อยนะทุกคนก็วางผมก็ไม่มี stand วางนะทุกคนเพราะ stand ผมก็ไม่ได้เชื่อมโครงทำตัวถังให้มันรับกับ stand ด้วย ก็เรามาอัปเดตคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ซึ่ง เราก็ได้ถอดอ่ากราบ กราบกันความร้อนนะทุกคนผมเรียกไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็เป็นน็อตของมันนะทุกคน ผมก็ได้ใช้ชุดบล็อก ชุดบล็อกอันนี้นะชุดบล็อกหกเหลี่ยม เขาเรียกว่าบล็อกหกเหลี่ยมปะวะช่างมันทุกคนก็ เราก็ได้ถอดน็อตออกเป็นเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยชุดครอบชุดสีหัวมันนะทุกคนแล้วก็ อ่าที่กันความร้อนท่อนะทุกคน เพื่อที่จะให้เครื่องมันเย็นลงนะทุกคนเพราะว่า ยิ่งผมว่าที่ยิ่งครอบอ่ะมันยิ่งจะร้อนขึ้นนะก็ ก็จะประมาณเนี่ยทุกคนก็ทรง รถนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนก็เราจะมาลองอ่าถอดกรองอากาศ ออกนะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเนี่ยจะเป็นกรองอยู่ไอตัวเนี้ยเราจะถอดออกไปเลยซึ่งมันจะมีอ่าใยผ้าหมกอะไร อยู่ในนี้แหละทุกคนก็ผมก็เรียกไม่ถูกหรอกเราจะลองถอดออกนะทุกคนว่าเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วก็ มันจะวิ่งได้ดีหรือเปล่านะทุกคนหรือว่ามันจะแรงกว่าเดิมหรือไม่ ยังไงนะทุกคนหรือว่ารอบมันจะจัดหรือเปล่าก็ดูถอดอันนี้ออกทรงมันทรงมันยังไงไม่รู้ว่ะทุกคน มันหล่อๆแปลกๆว่ะ เฮ้ย เราก็ลองถอดอันนี้ออกนะทุกคนถอดชุดสีมันออกก็ เยสเป็นทรงแว้นเลยว่ะเออ แล้วใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่จักรยานติดเครื่องก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะ ก็ถ้าไม่ไม่หนักหนาสาหัสอะไรนะทุกคน ล้อก็ลื่นๆนะหน้าหน้าไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่หรอก ก็ เป็นไงทุกคน ทรงโคตรได้เลย รีวิวตรงนี้ไม่ได้เนาะรีวิวเสียงตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเสียงมันดังมากเลยทุกคน แค่ท่อเดิมมันก็ดังพอแล้วก็เดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปที่ว่าที่ว่า test เราเรา test รถประจำเลยนะทุกคนไป let's go
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message.
โอเคทุกคนก็เราก็ได้ตัดวันที่ที่ว่านาหัวคนนะทุกคนก็ตัดไปที่ที่ที่ว่าไม่มีบ้านคนแล้วแหละก็เป็นทุ่งนาตะวันหน้านะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องไปก่อน ก็เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วทุกคนก็ เราก็ได้มากับเว็บร้อยนะลองดูเราก็ได้เอาเว็บแซดมา ก็ยังไม่ได้ล้างเลยทุกคนกลางๆเลยก็เดี๋ยวคลิปเต็มเร็วๆนี้เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะทุกคนก็นี่นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูเราก็ได้เอ่อเปลือยกองแล้วนะทุกคนเป็นกองสดนะ เออดูสดก็แต่ก่อนมันมีไอ้นี่ไงเดี๋ยวผมจะให้ดู ขอไปเสียงรบกวนด้วยทุกคน เดี๋ยวเราก็ได้ถอดไอ้เฟรมชุดสีออกแล้วของโคโบต้านะทุกคน ก็เป็นไอเสีย ก็ก็ผมก็ไม่ได้ใช้นะทุกคนเพราะว่าเครื่องมันร้อนด้วยปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าผมขี่ ขี่ลองไป test ออกทริปที่ว่าที่ว่า อี พี แล้วที่ว่าผมลงไปนะนี่มันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยตะกล้องมาดู เนี่ยเห็นไหมมันจะดูดสดใช่ไหม เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะทุกคน เราถอดออกก็จะประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมกล้องเห็นไหมเออเนี่ย มันจะมีลูกเร่งนะทุกคนเห็นไหม มันน่าจะไม่มืดมันน่าจะไม่ไม่ค่อยสว่างอะไรเพราะว่า อ่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วมันมืดด้วยมันจะมืดเร็วนะทุกคน โอเคทุกคน ผมก็ไม่ได้อินเสิร์ตนะทุกคนเพราะว่าเรามาเรามาสายไป เฮ้ยหันมาเลยหันมาเดินมาเนี่ยเดินมาทางนี้ เออนี่ นี่ไงเฟี้ยวไหม แพนกล้องไป เราก็ได้ถอดไอ้ชุดนี้ออกแล้วทุกคนก็เอาไว้ใส่ในกระเป๋าถอดชุดสีเครื่องตัดหญ้าออกอะทุกคนไล่เบาแล้วทุกคนก็ดูดิเป็นไงดูสด โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันไหม ลองเทคขี่เลย โอเคโอเค คือทุกคนแม่ง เสียงดูดสดเองว่าเป็นไงเสียงมันดังไหม นี่ขนาดท่อเดิมมันยังดังขนาดนี้นะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่อยากไป ไปขี่แถวหมู่บ้านเนี่ยมันรบกวนเขานะทุกคนผมก็เลยเอามา มาที่ที่นาของผมที่ว่าไม่มีบ้านคนนะก็ โอเคทุกคนเดี๋ยว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอลองขี่ดูสักสักพักไหมสักครั้งไหมเออเพราะว่าผมก็ไม่ได้รัดโซ่ไงผมผมไม่อยากขี่แรงเพราะว่าเออลองขี่ดูทุกคน ก็ safe safe หน่อย จักรยานติดเครื่อง open open ลอง จักรยานติดเครื่อง open โอ้ควันละ กล้องตะกล้องคือทุกคนเนี่ยผมเพิ่งติดเครื่องมาใหม่นะ ก็ควันขโมงเลยทุกคนตะกล้องเมื่อกี้ตะกล้องเห็นไหม เออ ลองเปิดยางดูดิว่ามันจะรอดไหม ลองเปิดยางดู กล้องด้านหลัง เฮียกล้องดูเป็นรอยยางเลย เดี๋ยวลองยกล้อดูไหมทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะกล้องเฮ้ย โอเคทุกคนก็ นี่ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็เรามาลองเปลือยกองดูนะทุกคน ลองมาเปลือยกองไอ้นี่ดูแล้วก็มาดูนี่ ลองมาดูนี่ เราก็มาลองเปลือยกรองดูสดดูนะทุกคนดูว่ามันจะวิ่งเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วก็ มันจะวิ่งดีหรือเปล่านะทุกคนก็ ก็ผลลัพธ์ก็คือว่าแรงใช้ได้เลยก็สำหรับใครที่ว่าอยากจะให้แรงนะ อยากจะให้รถแรงก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งปัจจัยนะทุกคน ก็ถ้าอยากจะแรงก็ต้องดูดสดเนาะแต่ข้อเสียก็คือเศษเศษฝุ่นเศษหินมันจะเข้าแล้วทุกคนก็ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ สำหรับจักรยานสร้าง สำหรับจักรยานโอเพ่นจักรยานติดเครื่องของเรานะทุกคน ดูกันเนี่ยผมก็อยากรู้ไงส่วนหนึ่งเพราะว่า ตอนติดเครื่องใหม่ๆผมหมกกองแล้วก็เป็นเดิมๆเลยอันนี้ก็แต่งไงทรงแว้นไงทุกคนดูแต่ก็ให้ดู ทุกคนเท่าที่ผม เอาให้ดูเมื่อกี้นะแล้วก็เสื้อสูบ เสื้อสูบก็ผมก็ได้แกะก็นั่นหัวเทียนแตกเรียบร้อย ผมแกะไม่ระมัดระวังไงก็เศษหัวเทียนมันหลุดดีไม่หัวเทียนไม่เสียนะทุกคน นี่เห็นไหมโครงมันหักแล้วทุกคนเห็นไหมเออ อาจจะอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะเพราะว่าผมมาถ่ายตากล้องมาถ่ายมันเย็นแล้วทุกคนก็เออ เราก็มาอัปเดตเนี่ยก็เดี๋ยวต้องได้ยกเครื่องลงอีกนะทุกคนต้องรื้อวิจัยอีก แล้วก็เชื่อมดาม ดามโครงให้มันแข็งขึ้นนะทุกคนเพราะว่าโครงมันเปราะนะ เนี่ย มันเปราะตั้งหลายจุดเลยทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไป let's go.
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ฝากติดตามรอชมโปรเจกต์ทรงเชงวัยรุ่นโครงไก่ของเราด้วยนะครับ